ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เรามา หาของที่ใช้แล้วครับ มาประยุกต์นะครับ ประดิษฐ์เป็น อุปกรณ์นะครับ ในครัวนะครับผม ครับผม ที่ถืออยู่นี่ก็คือกระป๋อง แป้งนะครับผม นี่นะฮะ ซึ่งผมก็ล้างออกแล้วนะครับ ล้างได้ทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ นะ ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ กระป๋องแป้งมีประโยชน์ยังไงนะครับ สังเกตดูนะครับ เวลาเราหมุนกับแป้งเมื่อใช้แล้ว มันก็จะอยู่ล็อกแบบนี้นะครับ ผมก็ นำมา ทดลองใส่นะครับ กับน้ำตาลนะครับ น้ำตาลทุกวันเราใช้แบบนี้ใช่ไหมฮะ ช้อนแบบนี้นะ แต่ผมจะมาประยุกต์ใช้นะครับ มีประโยชน์นะครับ นะกระป๋องแป้งเก่า ใครที่มีกระป๋องเล็กๆกว่านี้ก็ได้นะครับ เอามาใส่แบบพกพาไปไหนก็ได้นะครับ นะฮะ ใส่ลงไปเลย โอเค นะฮะ แล้วน้ำตาลทรายนะครับ ทุกครั้งที่เราซื้อมานะ่ะ เขาจะแบบเป็นถุง แล้วเราเราต้องมาเทไปใส่ภาชนะนะครับ ซึ่งผมก็ หากระป๋องแป้งมีประโยชน์นะครับ เดี๋ยวนะ อ่า โอเคพอ เดี๋ยวจะทำการทดลองให้ดูนะครับว่า ใช้ได้จริงและมีประโยชน์นะครับ นี่นะครับ ปิดฝานะครับ กระป๋องแป้งเก่านะครับ เอาไปล้างให้สะอาดนะครับ เห็นไหมครับ เห็นรูไหมครับ ไม่เห็นนะ อันนี้เปิดแล้วเห็นรูนะ เดี๋ยวผมจะทำยังไงดูนะครับ แหม นะ นะครับนะ นะครับ มีประโยชน์นะครับ สิ่งที่เราประดิษฐ์มานะครับ อันนี้คลิปก่อนนั้นนะครับ ที่ผมได้ ทำประดิษฐ์ไว้นะ นะครับ ตามนะ นี่ฮะ เห็นไหมครับ เนี่ยง่ายไหมครับ ปิดกันมดได้ด้วยนะครับพกพาง่าย ไหมครับเราปิดแล้วมันก็ไม่ออก นะ คลิปนี้นะครับ อย่าลืม ใครที่ชอบนะครับ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ แล้วจะหาเทคนิคใหม่ๆนะครับ ของใช้นะครับตามบ้านนะครับ มาปรับและประยุกต์ใช้นะครับ โอเคนะครับ ง่ายไหมครับอ่ากินกับกาแฟตอนเช้านะครับ นะครับ ยังไม่พอใจใส่อีกนะครับ นะครับ